สังคมไทยเป็นยังไงอ่ะในกองถ่ายหนังมันก็จำลองสังคมไทยแหละไอชนชั้นในกองถ่ายอาหารผู้กำกับต้องพิเศษทีมไฟก็แบบว่านั่งแดกข้าวบนพื้นกัน ผมก็ไม่เชื่อว่ามันจะไม่ดูของไทยคอนเทนต์ไทยเลยเนี่ยมันต้องพิจารณากลับกันด้วยว่ามันเป็นสิ่งที่เขาอยากจะดูหรือเปล่าที่มึงเสนออยู่ จำได้ว่าพอมีข่าวรัฐประหารทีมงานในรถตู้แม่งดีใจกันหมดเลยจนแบบว่าเราเฮ้ยแม่งงงว่าเฮ้ยทำไมรัฐประหารมึงดีใจวะอ๋อเพราะพวกมึงเกลียดทักษิณกันหน้ามืดนี่เอง มีคนถามว่าทำไงให้วงการหนังไทยดีขึ้นใช่ไหมบอกว่ามึงแบบว่าไปสู้ให้เป็นประชาธิปไตยก่อนดีแล้วก็วงการหนังไทยก็จะดีขึ้นตาม ธีรวัฒน์ รุจินธรรมนะฮะปัจจุบันอายุ 57 ปีทำอาชีพผู้กำกับภาพคนทำหนังผู้กำกับ หนังอ่ะมันจะอ้างของความเป็นศิลปะที่แบบให้เราทุ่มเทชีวิตให้มันไม่เหี้ยใช่ไหมเป็นข้ออ้างที่แบบว่าเราต้องใจอ่อนให้มันอยู่ตลอดอ่ะถึงแม้ว่ามันจะแลกด้วยการอดนอนแต่ว่ามันคือพยายามที่จะให้หนังมันดีใช่ไหมทำให้บางคนหรือว่าบางเคสบางกรณีแบบใช้เป็นข้ออ้างในการที่แบบว่าจะขูดรีดแบบแรงงานซึ่งพอมันถูกทำแบบนี้มาปั๊บเนี่ยบางผู้สร้างบางนายทุนผู้ลงทุนเนี่ยก็ถือโอกาสที่เอาตรงนี้มาเป็นข้อได้เปรียบมันเกิดจากการสมยอมของตัวของผู้ถูกขูดรีดเองด้วยซึ่งผมว่าวิธีคิดแบบนี้มันทำให้เราละเลยมองปัญหาเรื่องโครงสร้างบางอย่างไป ผมว่าสมัยนี้มันก็ดีขึ้นใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนเนี่ยเราต้องยอมรับว่าอุตสาหกรรมหนังไทยเนี่ยในสมัยก่อนมันเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนไอการแคร์เรื่องชั่วโมงการทำงานอะไรพวกนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นครอบครัวเดียวกันแต่ว่ามันมีลักษณะของการเอารัดเอาเปรียบอยู่สูงแต่ว่ามันไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับเพราะว่ามันก็เป็นประเพณีเป็น tradition ไปแล้วว่าคุณทำงานกำหามรุ่งหามค่ำโดยที่แบบว่าเฮ้ยหนังงานมันหนักนะต้องอดทนนะ มันจะออกไปในรูปของความอดทนที่คุณจะต้องมีมากขึ้นมากกว่าที่จะเรียกร้องสวัสดิการหรือว่าสวัสดิภาพในการทำงานแล้วกองถ่ายสมัยก่อนเนี่ยลักษณะการลำดับชั้นเนี่ยสูงผู้กำกับถูกชี้ว่าเหมือนเป็นเทพเจ้าชี้นู้นชี้นี้ทุกอย่างเป็นไปตามอารมณ์ของผู้กำกับหนังไทยมันเป็นประเพณีแบบนี้ซึ่งถ้าเกิดเช็คดูในฮอลลีวูดในยุคหนึ่งมันก็ผู้กำกับก็เป็นแบบนี้นะ แต่ผมว่าเนี่ยสังคมไทยเป็นยังไงอ่ะในกองถ่ายหนังมันก็จำลองสังคมไทยแหละว่าไอ้ชนชั้นในกองถ่ายอาหารผู้กำกับต้องพิเศษทีมไฟก็แบบว่านั่งแดกข้าวบนพื้นกันเด็กยกไฟเขาก็เรียกแบบไม่ให้เกียรติว่าเป็น เด็กขนของก็ไม่ได้คิดว่าคือ gaffer นะมันก็จำลองแบบสังคมไทยมาทั้งสังคมแหละว่า ในกองถ่ายมันก็กดขี่กันเป็นขั้นๆแบบนี้ ไอ้ tradition การรวมตัวเพื่อจะผลักดันหรือว่าเพื่อสร้างอำนาจการต่อรองอะไรบางอย่างเนี่ย มันไม่เคยมีมาก่อนแบบเอาจริงๆแล้ววงการหนังไทยเนี่ยมันเป็นวงการที่ปากว่าตาขยิบฮะก็คือว่าพูดในหลักการที่ดีแต่ว่าพอไปทำจริงปั๊บเนี่ยทุกคนก็พร้อมที่จะเบรกบวกกับว่าทำไอ้ศักดินาโบราณเนี่ยที่มันเข้ามาซึมฝังรากอยู่ในกองถ่ายหนังเนี่ยทรีตคนอื่นว่าเป็นแรงงานในกองถ่ายมันจะมีชนชั้นพีระมิดอยู่แค่หยิบมือเดียวปัจจุบันมันก็อาจจะมีความคิดริเริ่มหรือว่ามีไอเดียแบบนี้ขึ้นมาใช่ไหมแต่ผมคิดว่ามันก็คงต้องใช้เวลาอีกนานเหมือนกันที่จะเปลี่ยนจิตสำนึกของคนทำงานเราอยู่ในระบบที่แบบว่าปากว่าตาขยิบพูดอย่างทำอย่างลักษณะเช่นนี้ถึงไม่เกิดแล้วก็ถูกยอมรับ ว่าเป็นธรรมดาไปถ้าเกิดคุณ ไม่ยอมรับคุณก็ตกงานไปมีคนอื่นเข้าแถวรออีกเพียบ คือมันไม่มีทางที่นายทุนหรือว่าคนลงทุนที่จะมอบโอกาสตรงนี้มันน้อยมากอ่ะมันเกิดจากการรวมตัวแล้วก็สร้างอำนาจการต่อรองทำให้สภาพตรงนี้ มันหายไป ชีวิตคนทุกคนก็จะดีขึ้น ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ สุดท้ายเขาก็ต้องดูหนังไทยอยู่แหละมันไม่มีชาติไหนในโลกนี้หรอกที่มึงจะไม่ดูหนังของประเทศตัวเองอ่ะมันต้องพิจารณากลับกันด้วยว่าแม่งไอ้พวกมันเป็นสิ่งที่เขาอยากจะดูหรือเปล่าที่มึงเสนออยู่คือให้กูมาดูเรื่องแบบนี้เหรออีกแล้วเหรออะไรพวกนี้ผมเป็นคนที่ดูหนังไทยเกือบทุกเรื่องนะ บางเรื่องผมก็แบบยังต้องฝืนตัวเองให้ไปดูอ่ะคือ <laughs> กูไม่อยากดูเลยอะไรพวกนี้ คือทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วแต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่นะ เราไม่ได้คิดว่ามันจะโด่งดังหรือว่าการ feedback การตอบรับของผู้คนได้เยอะขนาดนั้นมันไม่ใช่อะไรที่แปลกใหม่สำหรับผมเลยนะเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยผมก็ทำมาก่อนแล้วถ้าเกิดให้ย้อนความจำไปเนี่ยคือผมมีปฏิกิริยากับ ไอ้การปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยโดยสันดานนะ ก็คือไม่ชอบอยู่แล้วคือผมไม่ใช่เป็นคนพวกประเภทรักทักษิณจนหน้ามืดตามัวไม่ใช่นะแต่ว่าปี49ที่ปฏิวัติตอนนั้นเนี่ยผมกำลังจะไป ดู location หนังเรื่องหนึ่งนั่งอยู่บนรถตู้แล้วก็จำได้ว่าพอ มีข่าวรัฐประหารในตอนเช้าออกมาเนี่ยทีมงานในรถตู้แม่งดีใจกันหมดเลยจนแบบว่าเราเฮ้ยแม่งงงว่าเฮ้ยทำไมรัฐประหารมึงดีใจวะอ๋อเพราะพวกมึงเกลียดทักษิณกันหน้ามืดนี่เองอะไรพวกนี้มันดีใจจนขนาดแบบ ผมไม่อยากนั่งรถตู้ไปต่อผมอยากจะแบบบอกให้รถตู้จอดแล้วก็ผมกระโดดลงอ่ะเพราะผมรังเกียจทัศนะประเภท อย่างนี้ว่าคุณทำไมวะทำไมอยู่ดีๆคุณจงไปเห็นดีเห็นงามกับวิธีการที่ผิดๆวะผมก็ยังเป็นคนส่วนน้อยในขณะนั้นที่มีความเห็นที่แตกต่าง เนี่ยก็ได้แต่เก็บไว้ในใจมันมาพีคในแง่ความรู้สึกตรงที่ว่าไอ้ขบวนการนกหวีดกปปสเนี่ยที่มันเห็นเพื่อนเราหลายคนเข้าไปเห็นดีเห็นงามกับการล้มคูหาเลือกตั้งการขัดขวางการเลือกตั้งอะไรพวกนี้เอาง่ายๆว่า ในวงการที่ผมทำงานอยู่ก็คือ 95% ก็ไปอยู่ฝั่งนู้นหมดอะ เราก็ผิดหวังกับคนบางคนที่ โอ้โหแบบเรานึกว่าแบบว่าคุณจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรอะแต่ว่าคุณกลับหน้ามืดตามัวแม่งหลงไปอีกทางอะหรือถึงแม้ว่าคุณรู้คุณก็ไม่กล้าพูดในขณะที่แบบว่าก่อนหน้านั้นคุณก็เคยพูดว่าศิลปินต้องมีความกล้าคนเหล่านี้เปลี่ยนสีแปรธาตุเห็นสันดานธาตุแท้ไปหมดเลยอะ
การที่ออกมาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์หรือเปิดหน้าแรกมัน มีผลกระทบกับการทำงานหรือการแบบอยู่ในวงการนี้ไหมพี่เปีย
มีแน่นอนบางส่วนไม่ชอบแบบว่าบางคนก็บอกว่าอยากจะแทงปากไอ้เหี้ยนี่บางคนก็บอกว่าถ้าเกิดกูรู้ว่าเป็นอย่างนั้น ตอนนั้นกูชกหน้ามันไปแล้วอะไรพวกนี้บางคนก็เลิกคบกันไป คือประเทศไทยมันเป็นประเทศที่แบบว่าเป็นชาติตอแหลนะแบบว่าพูดอย่างทำอย่างอะไรพวกนี้จนเป็นเรื่องปกติอะเป็นเรื่องที่ยอมรับกันได้อะอย่างเช่นบอกว่าระบุในรัฐธรรมนูญว่าแบบว่าประชาชนทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในทางปฏิบัติจริงเนี่ยมึงวิจารณ์บางอย่างไม่ได้แล้วก็โดนจับคือพูดอย่างทำอย่างจนแบบผมกังวลเหลือเกินว่าต่อไปเราจะยอมรับอาการแบบนี้เป็นอาการปกติอะออกไปปากซอยปั๊บเนี่ยแม่งมีคนโดนไล่กระทืบอยู่ปากซอย แล้วคุณเดินผ่านมันไปได้โดยที่แบบคุณก็ยังอยากจะไปซื้อดอกไม้มาปักแจกันอยู่ผมกำลังถามว่าเราจะเป็นแบบนี้นานแค่ไหนวะโดยเฉพาะวงการหนังไทยอะเรายังอยากจะอยู่ในโลกที่แบบว่าวันชื่นคืนสุขที่แบบว่าบ้านเมืองยังดี Escape ไปอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์แบบนั้นใช่ไหมมันคงพังพินาศไปหมดแล้ว
พี่เปียเชื่อในการเลือกตั้ง
เชื่อดิ
ไหมฮะ
เชื่อคือ สำหรับคนที่จิตใจอยู่ฝั่งประชาธิปไตยอ่ะมันไม่มีอะไรให้เชื่อมั่นเท่าการเลือกตั้งหรอกพอเลือกตั้งมาทีปั๊บเนี่ยหัวใจก็เต้นแรงแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็มีความคาดหวังมีโฮปเกิดขึ้นถึงแม้ว่าสุดท้ายมันจะถูกดับฝันด้วยอะไรแล้วแต่เราต้องมีศรัทธาผมว่ามันเป็นทางเดียวที่เราไม่ต้องจับปืนขึ้นมายิงกันอะถึงแม้ว่าแบบขวากหลามในอนาคตไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะรัฐธรรมนูญแบบปี 60 แม่ก็บังคับอยู่สวก็ยังคาอยู่มันเป็นวิธีการคงอำนาจของฝ่ายเราก็ไม่ได้มองว่าเลือกตั้งถ้าครั้งนี้เราถ้าเกิดเราชนะแล้วมันจะเบ็ดเสร็จหรอกหนทางไม่อีกยาวไกลยังสู้กันอีกหลายยกคุณจะต้องยกเลิกพวกองค์กรอิสระที่แม่งตั้งมาเป็นมือเป็นตีนพวกนี้ถึงแม้ว่าจะชนะเลือกตั้งก็อีกยาวที่จะต้องสู้กันในเวทีความเปลี่ยนแปลงนี้หนังไทยก็เหมือนกันนะเอาง่ายๆอ่ะ ให้เป็นประชาธิปไตยก่อนแล้วก็หนังเนื้อหาก็จะเปลี่ยนหรือบางทีแบบว่าเฮ้ยมันมีหนังที่พูดถึงเรื่องนี้ได้แล้วเว้ยมันแสดงวุฒิภาวะทางสังคมพูดถึงประวัติศาสตร์บาดแผลหรือว่าสิ่งที่แบบเราต้องยอมรับว่ามันเลวร้ายในประวัติศาสตร์ในอดีตเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือผมก็อยากพูดว่ามีคนถามว่าทำไงให้วงการหนังไทยดีขึ้นใช่ไหมบอกว่ามึงแบบว่าไปสู้ให้เป็นประชาธิปไตยก่อนดีแล้วก็วงการหนังไทยก็จะดีขึ้นตาม เกี่ยวอยู่แล้วล่ะแบบว่าเราเห็นเกาหลีพอหลังจากที่มันล้มเอาเผด็จการเข้าคุกได้อ่ะโอ้หนังมันเนื้อหามันพูดแบบ freedom อ่ะแล้วก็ไอ้เรื่องของศิลปะเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยไม่มี freedom แม่งทำได้ดีไม่ได้หรอก